โอเค เครื่องกรองอากาศของอะไรนะ
ชาร์ป
เครื่องกรองอากาศชาร์ปนะคะ รุ่นนี้
อืมครับ
รุ่นนี้ โอ้โห เออประมาณ
ปีกว่า
เกือบปีแล้วเกือบปีที่เราไม่ได้เปลี่ยนไส้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้โดยเราซื้อไส้มา ไส้ไส้กรอง โอเค อ่ะ เปลี่ยนได้
อันนี้เป็นแบบ anti-bac
anti bacteria
anti-bacteria เขาก็จะมีตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม นะ
คืออะไรไม่รู้
มันไม่ใช่ของบริษัทชาร์ป
อ๋อ
เป็นบริษัทอื่นทำให้
อืม บริษัทอื่นทำให้นี่ไง เอาไม่ใช่ เป็นบริษัทอื่น
อ้าวได้แล้วฉีกได้
<laughs> บริษัทอื่นทำมาให้
นี่มีไส้กรอง
จะมาดูความไส้กรองความเลอะ
นี่แผ่นกรองหยาบ
อืม แปะลงไปด้วย แล้วเราลองมาแกะอันนี้กัน
ที่เปิด
นั่นแหละ งัดเลย
เหรอ
ใช่ โอ้โห กระจาย ขี้ฝุ่นกระจาย หนึ่งปีผ่านไปไวแบบโกหก อันนี้นี่น่าจะต้องล้าง
อืม
อืม เดี๋ยวเอาไปล้าง เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน แต่อันเนี้ย มันเป็นไส้มาอีก ตัวหนึ่งจริงๆเลย เพื่อความแน่นหนาของการกรองใช่
นี่เหรอ
ฟรึดูนะครับ ของชาร์ปนะครับ ความ โซโปะ
อ่าตรงนี้ไม่มีฝุ่นเลย
ใช่
แต่ว่ากรองได้กรองผ่านตรงนี้มาได้ตรงนี้ไม่มีฝุ่นเลย
เก็บฝุ่น เราควรจะถ่าย
อ่า
อันนี้เป็นปกเหรอ
ฮะ
มันจะถ่ายแบบ
ไม่มันถ่ายนี้ถ่ายนี้
ถ่ายแบบนี้ อ่ะ บูมจับสองอันใส่กันแบบนี้ เออ
นี่
หน่อยนะคะ เพื่อความ
มีอันนี้ให้ด้วยนะ
อืม
อืมนี่คือฝุ่นละเอียด
อืม ฝุ่นตกตะกอนแบบ คัก เครื่องยายน้อยก็ไม่เช็ดเลย
อืม
<laughs> เครื่องมันก็เช็ดได้นะคะยายน้อย ถอดปลั๊กเช็ดได้นะคะข้างนอก โอเค เหมือนใหม่
อันนี้ล้าง
อืม ไปเอาไปล้าง ไม่ต้องถ่ายหรอกเอานี้ไปล้างนะคะนี่มันสกปรกมากเลย
จะมีบอก
ว่าอะไรเข้าอะไร
inside inside คือด้านใน
โอเค
outside ด้านนอก
โอเคมันมันความอันนี้มันต่างกันไหม
อ่า มันต่างกัน
ต่างกันตรง
หมายถึงว่าเส้นใหญ่เส้นใหญ่
เอออ่ะเส้นใยมันต่างกันครับประกบเข้าไปครับ
เส้นใหญ่มันต่างกัน
เจ๊กทำเกินนะครับมันก็จะไม่เข้านิดนึงครับเฮ้ยมันขยับมาทางนี้หน่อย
เอาแล้ว
เอาอันนั้นมาทีเนี้ย
แล้วก็อันนี้ปิดเข้าไป
ยืดปิดเข้าไปเพื่อความ เพื่อความยืดอายุของเครื่องไส้กรอง
ยืดอายุ
เนี่ยจบ
อ่า
จบ
ก็แผ่นนั้นมาปิด
จบครับแผ่นนั้นมาปิดใช้งานได้ครับโอเค
จบ
จบการรีวิว
เปลี่ยนไปต่อ
เปลี่ยนง่ายเปลี่ยนไวใช้ดีใช้ดีจริงๆนะข้างในไม่สกปรกเลย เนาะ
อืมอีกฝั่งหนึ่งของไส้กรองอ่ะไม่มีฝุ่นเล่ย
ใช แต่ฝั่งที่จะ พาลมออกมานี้ สุดติ่ง โอเคแล้วต่อไปนะเปลี่ยนแต่อันนี้ก็ได้อยู่นะ
อืม
นานๆไปนะเปลี่ยนอันนี้ก่อนเนี่ย
อืม
เนี่ยจะมีแผ่นอันนี้อยู่บางกว่านี้แล้วก็สองชั้น
อืมใส่เข้าไป
มาตัดใส่ชึบ เนี่ยได้ ยืดอายุของไส้ข้างในโอเค จบการรีวิวการเปลี่ยนไส้กรองชาร์ปแต่ไม่ใช่ไส้กรองของชาร์ป เป็นไส้กรองของจีน <laughs> หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปโอเค